นอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะ ฝากให้กำลังใจพี่น้องครูใน ระบบซูมทั้งหลายนะคะว่าในเรื่องของนโยบายอื่นๆของกระทรวงศึกษาเองอาจารย์ก็ได้คุยกับท่านปลัดคุยกับท่านธนุว่า เราไม่อยากจะ ทำอะไรที่ออกจากส่วนกลางเพียงอย่างเดียว โดยที่ท่านไม่ได้มีส่วนร่วม เรามีครูที่จะต้องปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาเนี่ยร่วม 500,000 คน ก็อยากจะให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกๆคน ซึ่งตรงนี้เองต้องฝากทางพี่ธนุและท่านปลัดนะคะทำงานร่วมกันโดยการที่จะให้ครูทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและรับฟังจากทุกพื้นที่ นอกจากนั้นก็อยากจะให้รับฟังจากผู้แทนองค์กรต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการการศึกษาพี่น้องสสในสภาที่มีข้อเสนอแนะในการพัฒนาภาคการศึกษาของไทยมากมาย แล้วเราค่อยมาตกผลึกกันว่าเราจะทำอะไรบ้างในระยะเร่งด่วนนี้แล้วก็ในระยะกลางระยะยาว